แท้แดงสบายดีพี่น้องปองปายเบิร์ดสุภสุโคดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่อาจเด้อพี่น้องเด้อ เส้นเก่าเส้นเคยจำเมื่อยๆจังซี่ต้องมาแวะร้านซาแซงนะจ๊ะกินกาแฟกาแฟอะไรยังไงก็ว่ากันไป มีปงมีปิ้งอีกเส้นเก่าเส้นเคยมื้อนี้ตั้งใจมากินปลาหมึกจ้าแต่ว่าเบิดแล้วบ่จักพี่น้องเออเพราะว่ามาค่ำเติบเนาะมื้อนี้ก็ได้ ตะกี้ว่าสิบ่ได้ไปไสมื้อนี้เนาะ ก็ขึ้นมามีเวียกมีงานสักเล็กน้อยนะจ๊ะเออ นี่จ้ะสองสาวดาวรุ่ง
จะค่อยข้อบาทแล้ว
สงกรานต์เขาก็บ่ได้หยุดบ่ได้หย่อนนะจ๊ะ เขามาหาหาเงินคำทุกวี่ทุกวันบ่คือเรา <laughs> เสียเงินอยู่ทุกวี่ทุกวันนะจ๊ะเอ้
โอ สิเสียหยังเด้เจ้าค่ะ
อ เฮ้ยมาเบิ่งก่อนพี่น้องมัน
เงินเจ้าน่ะมาให้เฮาใช้นำแน่
เอามาแต่ไสลอยอ้ายสิเอาเงินมาแต่ไส
เงินเดือนของเจ้า
เด้พี่น้องย่างอยู่จ้าปลาหมึกก็ได้เออสมตั้งใจว่าสิมากินอยู่ กิน
ใช่
หลายๆพี่น้องจักสองไม้ <laughs> นะจ๊ะเอออ้าว มาปิ้งเองนะจ๊ะเออ
อะไร
ครึ้มฟ้าครึ้มฝนพี่น้องเออฝนสิตกแล้วจ้า
กำลังหักจักซี่ตกดีๆหรือบ่สบายดีเด้อ
นี่ห้องก็บึ้มอยู่นะคืออยู่ไหน
ค่ะ
มาหาเส้นกินพี่น้องยามมีจังสิมาจ่าย
จ้า
<laughs> คือว่าแนวนั้นบ่
ออกดอกน้ำออกดอกน้ำก้นเด้อจ้า
คือว่าแนวนั้น
อย่าให้เสียหน้าเสียตาเลยอ้าย
อืมเป็นแต่ว่ายูทูบเบอร์ มาหาเส้นกิน แต่ว่าเนี่ยมันบ่มีเฮ้ย
มันสิคือบ่
เออ บ่มีแต่เส้นกินเนาะพี่น้องบ่ได้ยากเออ อ่ะ อืม อย่างเงี้ย มื้อนี้ก็บ่ได้ลงไปหาแม่นางซ้ำพี่น้องเอ้ย ให้นางพักผ่อน ใส่แรงงาน เสียหลายเติบจ้า
ทำไมมันอยากกิ้งอยากกิ้ง ข่อยว่าอยู่คันไฟเบิดนี่นะลูกค้ามาโลด
อืมตื่นใส่หลายๆโลด
ตัวกี้มันจนอยากไหมหัว ปิ้งก็บ่ได้ พันแดดๆซะ
แซกเอ้ยกาแฟให้นายสั่ง ไปส่งเค้ก มากว่าอะไรแซง
เล่นน้ำก็สระบ่พอ มาเล่นหนองปลาอีก
เอาพี่น้องเขามาเบิ่งใหม่นะจ๊ะ นับเด้อมาเด้อเออ สุดๆมาลักกินของสันบอก ที่ปลาหมึกจ้าปลาหมึกจ้าอยากขายจะอยากขายพี่น้องมาเด้อจ้าห่านกำลังสิปิดเลยเด้อพี่น้องฝนกำลังมานี่จังได๋ปิดนี้ปลาเด้อพอยากมากินกับมาเด้อตอนยังเปิดเนาะ ยับนี้มา ยับนี้ แล้วจังได๋สิปิ้งเธอได้
ว่าเห็นกันใจรถ
ส่งอยู่ใช้แสง แสง
ฮะ
ส่งอยู่ที่ไหน
น่าดู
นาดู
บ้องกันใจรถอยู่ไหน
ไปส่งเค
เอาเลย บ่มี เฮ็ดแล้วเพิ่นว่าบ่มีธงใส่
อืม หมายความว่าแนวใด เธอจะต้องได้อุ้มไปแม่นบ่นี่นะ อ้าว
กล่องกับเบิด
<laughs>
ไปซื้อเมื่อน่ะเขาเอาไปซื้อแต่ถาม
อืม มีแต่แนวบ่พร้อมพี่น้องมื้อนี้นั่น
มีแต่แนวผู้ชมประกอบ
มีแต่แนวบ่พร้อมเข้าไปเข้ามาเด้อเฮ้ย
อย่าว่าอย่า
อืมพี่น้องลมพ้นมานี่
น่าจะว่าข้าวไปปลูกให้อีกสองเจ้าโอ้ย
อืม อ้าว อีกาจะได้แซ่ เสียงรถพี่น้องเอ้ยว่าแม่นเสียงโยน พึมพำพึมพำไป
มามาหาลักของอย่างเขาไปเลี้ยงมันเลย
อืม มันจะขายเจ้าเก็บลอย
แล้วก็น้ำเก็บ
จ้า ไปอุ้มลีบอ อุ้มมาลี
เอากันถือไว้แต่กล่องอ้อยเนาะ
ไปส่งเค้กพี่น้องเอ้ย แม่ค้าเพิ่นก็ได้ <laughs>
ไปได้บ้านโตแล้วเขาล้านโคตร
โอ้ยบ้านกันเขาฮดเลยได้เฮ้ยเขาฮดแต่เมื่อวานนี่ เขาเจ้าฮดน้ำพี่น้องเอ้ย ก็เลยบอกลงไปบ้านใต้เลยมื้อนี้นะ อืม
เดินที่บริจาค
อืม
ห่านกับเบิดไฟกับเบิดบะ
จ้าลูกค้าก็อยากเบิดแล้วไปทางไหนเบิดเนอนลูกค้าไปเล่นน้ำเบิดบ่หรือแนวใด หรือว่าบ่ทันได้มาบ่
มาตอนค่ำ
โอ้ยลมมาเลยพี่น้อง พายุมาแล้วจ้า ฝนกำลังจะตกนะตอนเนี้ย เออ แต่ว่าเพิ่นฮักกะมาพี่น้องบ่ฮักกะมาที่ว่าสิมาแต่เว้นพูน พัดบ่ได้มาซะมันแดดก็เลยขี้งอดก็เลยบ่ได้มา มาช่วงค่ำมาซะ ตั้งใจมากินปลาหมึกโดยเฉพาะจ้ะ ไม้ละสิบบาท เอาไม่ไหม้จะเอาไม่ไหม้
แซ่บไม่ใช่ละ
ไปส่งเค้ก ไปส่งเค้ก ซุปแหละ อืม จักหน่อยจ้ะ
ไปไกลเลย มีอ่ะ
แป๊บนึงเด้อเดี๋ยวเบิ่งให้
นี่เนื้อนะคะ
มันปลาหางนกยูงเลย หางนกยูงงาม กินเลยละ มันกินพวกไก่ยุง
เอายัง
หาตึก
อ่า
เก็บทอง ขึ้นดินบดกับของคุณ
กินเลยเด้อพี่น้องเด้อ ตอนนี้หิวเป็นอย่างแห้งจ้า อ้อย โอ้ยฝนตกเลยพี่น้อง ฝนสิมาอีจ้า ข้าห้องอยู่หึมหึม ตกอะไรบ่หรือว่ามันห้อง ห้องคือซื่อๆบ่ครับพี่น้อง ไม่ขี้หายเขาจะพาดเฮ็ดหยัง ทำไมเขาจะพาดเฮ็ดหยังพี่น้องไม่ขี้หายแต่โคโค่ อีกสักหน่อยนะ เอาแฮมๆจ้าเรามาแฮมๆ หมดลงหมดลง ฝนก็สิมาแล้ว มาก็ขึ้นมาพี่น้องโอ้ย ขึ้นมาแล้วก็ฝนสิมาไล่อีกแล้ว ฝนจะมาไล่ฉันอีกแล้วเหรอเนี่ย
ไม่หนังโตแล้วจ้ะ
ไม่ไม่นั่งจ้ะ
ครับ เมื่อได้บริการโตเพราะว่าเปิดค่ำ
อืม ออก ออกจ้ะ อืม นั่งโต๊ะก็ดีแล้ว นั่งโต๊ะก็ดีแล้วพี่น้องจะไปยืน อืม มาเดี๋ยวจะมากินน้ำกันพี่น้อง บริพายติบข้าวมากมื้อนี้พี่น้องเลย มากินอย่างเดียวจ้า
ไปวัดมากินข้าวมาแล้วหิวข้าวอ่ะ
อืม บริพายติบข้าวมากมื้อนี้ คนน่ะก็สิมาพอพลพี่น้องเอ้ย โอ้แบบคำล้น อืม ไม้สิบบาท โยนจ้ะ
แสง แสง เงินกีบไม่ละเท่าใดลูกชิ้นนี่
ไม้เท่าไหร่แสง
จ้าเถื่อ
ไม้ละสามพัน โอ้ยหอนเลยเนาะ หอน เธอจะไปนะเธอเอาอันนั้นให้ฉันก่อนนะแสง
เออ กาแฟ
ฉันต้องการกินน้ำ
ถ้าจะเอามาเอาไปซื้อหยัง
มาไปก่อน มาส่งแรงจังเอ้ย
เดี๋ยวนี้
เนาะอืม
ลูกค้าก็บ่ว่า
ไม่ค่าก็บอกว่า
ลูกค้ากะลินเกมอยู่บ่ว่า มันเบิดแล้วมันเหลือมันเหลืออันเดียวค่ะ ตัวเจ้าซื้อนะ มาเบิ้ง เร็วๆบอกขายให้ได้คดินโทรศัพท์
เอาอันตัวแดงก็ได้
เอาอันแดงสามบ่เรื่องแบบนี้ได้บ่บ่
เอาอันนี้
เอาไม่ควรอะไร เอาแดงสอง นี่
กาแฟนะแสงนะ
สองพันบาท
มาเด้อพี่น้องมาเด้อมาเด้อ
อืมจะมาเท่าไหร่ ตอนที่รถนะแจ้
เป็นไง
กับเอ็มร้อยขวดหนึ่ง เจ้าของก็สั่งข่อยไว้ว่าถ้าเรามา
เหมือนลงเหมือนลงกับพี่น้องโอ้ย รถแล่นรถ รถแบบเขาเจ้าแล่นรถ
เพียงเลย ป้าเจ้าโทรศัพท์
ก็บอกกี่พ่น
นี่เธอกาแฟฉันอร่อยมากรอบนี้ผมสึก
อร่อยจ้า
ป้าคือเก่งเหรอ
โอ้ เป็นไรนัวไหม แซ่บเก่าเนาะ
อืมเจ็บเก่า แต่ก็ดับเบิลแซ่บ
ตอนนั้นก็ยอกว่าแซ่บแต่ตอนนี้เป็นแบบว่าแซ่บตอนนั้น
ตัวนี้นะเออตัวนี้นะค่าอยู่ได้แซง
มันเข้มข้นใช่ไหม
อืมชุดก่อนนะบอกปันได้
รถแต่ละคน
อันนี้นะ ฉันว่าแล้ว
มามาโอนนะ
น้องมันก็บอกขืนแซง
มานั่งค่ะเร็ว
ลูกค้าฉันบอกโอเคฉันเป็นอันอันคลิป
หอดบริเอากระต่ายเงินออกมาเลย มามานั่งค่ะเร็วเจ้าจะมีโทรศัพท์ไปใส่คลิปเจ้า
เย็บ
เธอไปทำอะไรมาแสงทำไมถึงเจ็บตา
อันข่อยอัน
ลูกค้าข่อยนะมาซองหอบเป็นยังไงมันแสบบ่ ซื้อให้เวลา ซิมลองมากินนี่ซิมลองกับ ป้าดถูกหมูเจ้า
อะไร เอาไม่ไหม้นะหรอ
เพื่อนไม่ได้ตั้งใจนะ
อืม ไปพี่น้องจากกันก็เก็บภาพไปกันแล้วเพียงสมิกแล้วกันพี่น้องเอ้ยเนาะ มวยมวยแสลมยังบริเศร้าอยู่พี่น้องเอ้ยแต่คลิปหน้าแล้วกันพี่น้องจะสวัสดีจ้า
โอ้ยบาดนี้ กินเองกินเองขนาดเองเปล่า
ไปเลยพี่น้องเอ้ย ผลคือสิมาพอผล